กลับบ้านกลับบ้าน มาเร็ว
เอากลับบ้านกลับบ้านมาพี่ใบมา
โอ้
โอ้ย <laughs> ติดใจหญ้าที่โคราชเหรออ้าวแห่งานเสร็จเดินเดินกลับบ้านค่ะ กลับบ้านขึ้นรถมามาโอ้ชิลเลยปลดแยงออกโล่งเลยใช่ไหมเอามา มา มาเอาขึ้นรถขึ้นรถไหน ไหน เอาขึ้นรถค่ะ เอาขึ้นรถ ขึ้นรถบายบายอุ้ยอุ้ยอุ้ย อืออยากกลับบ้านแล
ขึ้นเลยฮึบ ลองขาสูง
้วอู
ฮึบ้ เออ เศร้า
เอออุ้ยอุ้ยเอาไปอยากขึ้นรถเหรอ เอาค่อยๆ เอาค่อยไอซี โอ้ <laughs> อุ้ยโอ้ยคือคลานเอาเลยเหรอ อุ้ย
สูงจริงๆ
<laughs> สูงจริงๆ สูง